แล้วก็สวัสดีครับผมชื่อเป้นะครับนะ ก็วันนี้จะมารีวิว นี่นะครับ มันก็คือปืนฉีดน้ำไฟฟ้านะครับนะสงกรานต์นะครับ อ่า ซึ่งก็ตื่นๆกันหน่อยอ่านะครับนะ ก็ มันเป็นปืนฉีดน้ำไฟฟ้านะครับนะ ซึ่งผมก็คุณก็คงจะอธิบายถูกนะครับนะ ว่าเป็นยังไงนะครับนะสำหรับคนที่เคยซื้อแล้ว นะ สำหรับที่คนเคยเล่นปีที่แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็ ปีแรกนะที่ผมใช้ปืนไฟฟ้าปืนฉีดน้ำไฟฟ้าไม่ใช่ปืนไฟฟ้านะครับ ก็ เปิดออกมานะครับนะ นี่ เปิดมาก็จะมีเป็นเนี่ยเป็นที่ใส่น้ำนะครับ สำหรับใส่น้ำอ่า แล้วก็อันนี้นะครับนะ ก็จะเป็น ส่วนประกอบของปืนนะครับ แล้วก็อันนี้คือตัวปืนครับผมจะเอาตัวปืนก่อน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่นี่คือตัวปืนนะครับนะยังยิงไม่ได้นะ เพราะว่ายังไม่ได้ใส่ แบตนะครับ ซึ่งผมจะให้ดูแบต อันนี้คือแบตนะครับ นี่โอ้โห อันนี้คือ อันนี้คือแบตนะครับ นี่ มานี่เลย แล้วก็ ซึ่งนี่นะครับ แล้วก็จะเป็น ที่ชาร์จนะครับ ทั้งที่ชาร์จของ อันนี้ครับแล้วผมจะให้ดู อ๋อ อยู่ในนี้นะครับ ซึ่งเป็นที่ชาร์จแล้วก็มีไฟนะครับ ไฟ อ่า ก็พอเปิดออกมานะครับ ขอแกะออกมาเลย ก็จะมีเป็นที่ชาร์จนะครับ แล้วก็มีไฟนะครับ ไฟของ ตัวปืนนี่แหละนะครับ เป็น จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนะ เป็น เป็นแบบนี้นะครับ เป็นไฟแบบ สีแบบนี้เลยนะครับ ก็ถ้ายิงน้ำออกมาก็จะเป็นไฟออกมาครับนี่นะครับนะ ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์เนาะ ก็ เซ็นเซอร์เวลาน้ำออกมาก็จะมีไฟพุ่งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ก็ผมจะมาประกอบ ผมจะเอาไฟก่อนนะครับนะ ให้ใส่อันนี้นะครับ อ่า ใส่ได้แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย อ่า แล้วก็ต่อมาก็ให้ใส่ไฟไปตรงนี้นะครับ อ่า ได้แล้ว นะครับ แล้วก็เปิดนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเปิดไปแล้วนะครับ ให้ใส่แบตนะครับ แบตนี่เป็นแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้เนาะ แล้วทีมันก็จะยิงออกมาได้แล้วนะครับ นี่ ซึ่งจะเป็นไฟแบบนี้เนาะนะครับ ทีนี้ครับนะ ผมจะเอา อันนี้ครับนะ ไปใส่น้ำดูนะครับ ว่าเป็นไงนะครับ
Hold me close till I get up.
ซึ่งตอนนี้ผมก็ใส่น้ำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็มาใส่ตรงหลอดนี้นะครับ
I don't wanna waste what's left.
แล้วก็ปิดนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ตรงนะครับนะ ก็เป็นไปตามของปืนนะครับ อ่ะ แล้วก็ต่อมาครับก็ลองยิงดูนะครับ นะครับนะมาลองดูกันนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะมีไฟนะครับ นี่นะครับนะ เป็นไงนะครับ เป็นไฟสีๆอย่างนี้เลยนะครับ ผมจะลองมายิงข้างนอกดูนะครับ นี่ก็จะมานี้เลยนะครับ นี่ ถือว่าสว่างเลยนะครับ นี่ครับนะ เห็นไหมก็จะมี ลำกล้องปืนนะครับนะกับอันนี้ด้วยนะครับนะ เป็นพันท้ายปืนนะครับ ซึ่งเราสามารถประกอบในหลังปืนได้นะครับนะ ซึ่งเราต้องประกอบเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ประกอบตัวปืนเป็นที่เรียบร้อยครับมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะ มีลำกล้องนะครับนะสามารถเล็งได้นะครับ สามารถเปิดไฟได้นะครับ นี่ เป็นไฟอย่างนี้เลยนะครับนะ แล้วก็มีพันท้ายปืนนะครับ สามารถทำอย่างนี้นะครับนะ อ่า นะครับนะ ก็อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เปิดออกมาอย่างนี้นะครับนะ เราสามารถเล็งได้นะครับ อ่า ซึ่งน้ำก็จะมีไฟอย่างนี้เลยนะครับ นะ ก็ยิงระยะไกลก็ประมาณสิบเมตรนะครับนะ ซึ่งยิงนะครับนะ น้ำก็จะมาทุกๆ ศูนย์จุดสาม วินะครับนะ ถือว่าเป็นอะไรที่รัวพอสมควรเลยนะครับ นะ ซึ่งก็น้ำก็ถือว่าค่อนข้างจะแรงนะครับนะ แต่ก็ไม่อันตรายต่อคนอื่นนะครับนะ ถือว่ายิงใส่ตัวได้นะครับ อ่า ก็ไม่อันตรายมากนะครับ ก็เด็กๆก็เล่นได้นะครับ นี่ นะครับ สามารถเล็งอย่างนี้ได้เลยนะครับนะ นี่นะครับนะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับปืนฉีดน้ำไฟฟ้าเนาะนะครับ ก็อันนี้ก็ซื้อมาจากในแอป แอป พี ที นะครับนะ อ่า ก็ไปย่อเองครับว่าเป็นแอปอะไรนะครับ นะ ก็ราคาก็ถือว่าค่อนข้างจะถูกเลยนะครับ อ่า นี่นะครับนะ ซึ่งสามารถดูดน้ำได้ด้วยนะครับนะ ก็ให้ถอดไฟออกนะครับ อ่า นี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ดูดเข้าไปนะครับ ซึ่งอันนี้ยังไม่มีน้ำนะครับ เนี่ย พอดูดก็จะเป็นดูดแบบนี้เลยนะครับนะ นี่ หรือว่าถ้าไม่อยากดูดน้ำก็สามารถเติมได้นะครับ ซึ่งก็กลับใส่กลับมาเป็นอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับนะ อ่า แล้วก็ยิงนะครับนะ ก็จะยิงได้อย่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นซึ่งก็จะยิงประมาณนี้เลยนะครับ อ่า ก็จะมีไฟเนาะนะครับนะ สามารถเปิดไฟลำกล้องได้นะครับ อ่าก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับนะ ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะมืดนะครับนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ถ่ายตอนเที่ยงคืนนะ ก็ไม่มีเวลาถ่ายนะครับนะ ก็ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีแค่นี้เลยนะครับนะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะ ไม่งั้นผมจะยิงด้วยปืนอันนี้นะครับ ถ้าไม่กดนะ อ่า ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย